ออกไปทางขวาที่มิเกลสันมีตัววิ่งทำทางมาแล้วมิเกลสันเปิดมาให้สุพนัทโดนสกัดนิดนึงเอาละกุตาสันยิงลูกนี้ติดเซฟอีกครั้งหนึ่งก็ 2-1 ครับนาที 40 ทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามครับ
โอ้ประตูพลิกแซงนำของทีมไทยครับจากพาทริก กุสตาฟส์สันประตูแรกของเขาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการลงสนามนัดแรกครับทีมไทยได้ประตูพลิกแซงนำแล้วครับนาทีที่ 41 ครับโอ้โห ชมจังหวะยิงและตามไปซ้ำได้ทันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาดีใจด้วยครับแนวรุกจากนาราขับนะครับในเจลีก 3 ของญี่ปุ่น ทำให้ทีมไทย พลิกแซงนำ 2-1 แล้วครับนี่ครับแฟนๆทีมชาติไทยตามมาเชียร์ ลูกเปิดของนิโคลัสนะครับแล้วสกัดมาเข้าทางพาติกยิงติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีได้ครับจังหวะนี้ ต้องชมสัญชาตญาณของพาติกกุตับสั้นด้วยเลยครับ วิ่งหาจังหวะตรงนั้นพอดีครับแม่ ซัดลูกนี้ให้ไทย พลิกแซงนำแล้วครับ
จังหวะสกัดของเหงียนฟงลงหยีวิงซ้ายของเวียดนามนะครับโดนบอลไม่เต็มแล้วกลายเป็นดีนะครับมาเข้าทางของพาทริก กุตาฟ